ในงานแถลงข่าวอิชิเขาพูดเรื่องเควินดีรมรัมย์
ครับ
ไหนๆก็อาจจะต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องอีกหน่อยนะครับ
อืม
คือแน่นอนแหละครั้งที่ผ่านมา ไอ้ 7-8 ครั้งอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับมันก็มีทั้งเหตุผลที่ถอนโดยสมควรและไม่สมควรอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าครั้งเนี้ยเราต้องแยกแยะก่อนถ้าคุณเอาครั้งอื่นมารวมอ่ะ
อืม
คือครั้งนี้ยังไงก็ผิด เพราะคุณเหมารวมไปแล้วแล้ว
ตั้งธงไปแล้ว
คุณใช่คุณตั้งโทษแล้วคุณตราหน้าเขาไปแล้วซึ่งผมว่า บางครั้งมันคล้ายๆเคสไหนปะเคสของเอกนิษฐ์ปัญญา
ครับเหมือนกันนะ
ผมถามว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่จะสื่อข่าวอะไรออกมา มันสามารถทำอะไรออกมาได้ดีกว่านี้
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่า บางครั้ง การทำให้ออกมามันสวยงามที่สุดมันมีวิธีการ
อืม
มันไม่ได้สวยงามเพื่อทำให้แฟนบอลไม่ด่านะแต่บางครั้งมันกระทบกับตัวนักบอล
ครับ
แล้ว ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายคือเควินโรรัมไม่ได้ขโมยของในแคมป์ทีมชาติอะเข้าใจป่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ โอเคมันใหญ่ในมุมของแฟนบอลหลายท่านแต่สำหรับผมเนี่ย
ครับ
ผมรู้แค่ว่าครั้งที่แล้วเขาอยากมาครั้งนี้เขาอยากมาส่วนครั้งก่อนเนี่ยที่ผมเคยบอกมันเป็นเรื่องการเจรจาที่คุยกันไม่รู้เรื่องด้วยหรือเปล่าว่า
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่มาแล้วคุณไปเรียกเขาหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมอันนี้ฉะนั้นตอนนี้อิชิเขาก็พูดแล้ว
ครับ
ซึ่งแน่นอนอิชิอ่ะเขาไม่มาอ่านโซเชียลภาษาไทยหรอก แต่เขาดู
อืม
ไทยรัฐทีวีช่อง32 เพราะว่าเขาเคย
ดูแน่
เขียนใช้ซอสมะเขือเทศ เขียนเป็นไทยรัฐทีวีพร้อมโลโก้
อ่าทุกเช้านะที่อิชิจะกินข้าว
ใช่ ติดตามดูเจวรปัตร
อืมนักข่าว tier หนึ่ง
เขา respect ผม
tier ศูนย์ อืม
แต่น่าเสียดายที่ผมเนี่ยไม่ได้มีต้นสังกัดอาชีพ
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยผมจะแทนที่ของธีรศักดิ์เผยพิมายในแคมป์นี้
โอ้โห
ผมบอกเลยอันนี้พูดแล้ว ขนลุกหมดเลย ยังไง
ดู
ปวดขี้
ดูฤดูกาลที่แล้วยิง
<laughs> อะไรละเอาเรื่องเควินเขาบอกว่า เขาเข้าใจว่านักเตะเจ็บจริงแล้วก็
ครับ
มีการลงความเห็นด้วยซึ่งตามข่าวก็จริงก็คืออิชิก็เป็นคนบอกเองว่าพอประเมินกับทีมแพทย์ปุ๊บเฮ้ยเควินต้องกลับพักดีกว่าใช่ตอนนั้นมันไม่ใช่ประเด็นว่านักเตะถอนนะ
พักดีกว่า ครับ
รอบนี้คือต้องเข้าใจก่อนแต่ว่าไอ้คำว่าถอนตัวมันจะใช้ก็ไม่ผิดหรอกเพราะสุดท้ายออกจากแคมป์มันคือการถอนตัวนั่นแหละ
อืม ใช่ครับ
แต่ต้องเข้าใจกระบวนการว่ารอบนี้นักเตะไม่ได้ขอถอนตัว
ดูเหตุผลหน่อยว่ามันคืออะไรแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยอิชิอิก็ถูกถามด้วยว่าครั้งต่อไปก็คือในอาเซียนคัพเนี่ยมีโอกาสจะเรียกเควินมาติดไหม ซึ่งคำตอบของอิชิอิก็คือ ก็ต้องดูผลงานการเล่นในระหว่างนี้ด้วยแล้วก็เอาจริงๆในอาเซียนคัพเนี่ยมันคลุมเครือแล้วก็พูดยากตรงที่ว่าเอ้ยอาจจะต้องดูตรงเหตุผลหรือเปล่าว่าแต่ละทีมมีโปรแกรมยังไง
ครับ
ออกมาได้ไหมนะครับซึ่งก็ต้องรอดูแหละว่าสุดท้ายเนี่ยอ่ะผมว่าอาการเควินไม่ได้หนัก น่าจะกลับไปลงเล่นได้ ในช่วงเกมลีกหรือว่าเกมระหว่างเนี้ยหลังจากเบรกทีมชาติ แต่ว่า จะสามารถมาติดทีมชาติไทยได้ไหมซึ่งตรงนี้ผมว่าก็ต้องดู การเจรจากับสโมสรอีกที
ใช่ใช่
ครับ
คือเนี่ยอ่านข้อความเนี่ยเอางี้นะผมเป็นอาชีพสื่อมวลชนเนาะ
ครับ
คืออย่าใช้คำว่าบางโทษบางที่เลย
อืม
คือเอางี้เอาตัวผมเป็นที่ตั้งคือผมเนี่ย ผมเป็นประสาทผมชอบเห็นต่างกับชาวบ้านเขาแต่ว่าโอเคทุกที่จะลงมันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรเนาะเพราะว่าอย่างเงี้ยเราอยู่สังกัดไทยรัฐเนี่ยถามว่าเหตุการณ์พวกนี้มันมีก็ใส่ไปตามข้อมูลคือมันก็หลั่งไหลกันมาแต่ว่าอ่ะเอาของผมแล้วกันผมไม่ได้สนใจใครนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ผมสนใจแค่นี้แหละว่า อะไรที่เรารู้เราพูดมันไม่ทั้งหมดหรอก
ครับ
เพราะถ้าพูดทั้งหมดเนี่ยผมก็กล้ายืนยันว่าถ้าผมพูดเนี่ยวงแตกหลายเคสเหมือนกัน
อืม
ผมพูดเท่านี้แหละคือผมว่าบางครั้งมันไม่เป็นธรรมกับนักเตะสักเท่าไหร่
ครับ
นะครับหรือแม้แต่เคสอย่างนี้อาจจะ มีทุกรอบดราม่าจรทานเอกนิษฐ์เควินปัญหาแต่ละอย่างจะผ่านไปได้ถ้าลงเล่นแล้วผลงานดีถูกต้องครับ
ครับ
ถูกต้องครับคือต้องอดทนหน่อย
อืม
นะน้องต้องอดทนหน่อย
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ